น่าจะพอรู้จักกันเนาะ นะครับเอาให้ส่องก่อนละกันให้ส่องก่อนละกันนะครับว่าเป็นพระเครื่องที่ไหนนะฮะ อ่ะ นะครับเรามากล่าวถึงพระองค์ที่สองกันนะ เอ่อ มีใครทายถูกไหม พระที่ไหน เออ นะครับ มีใครทายถูกไหม เนื้อแบบเนี้ยคุ้นๆไหม เออคุ้นๆไหมว่าเป็นวัดดัง ผมใบ้ให้นิดนึงนะครับ พระองค์นี้นะ เป็นพระที่มีรายนามเกจิอาจารย์ปลุกเสก ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า พิธียี่สิบห้าพุทธศตวรรษ นี่เป็นพระปิดตาเนื้อผงพุทธคุณ วัดประสาทบุญญาวาสปีสองพันห้าร้อยหก นะฮะปีสองพันห้าร้อยหก ดีครับอืมนี่เห็นไหมฮะ นะวัดประสาทบุญญาวาสนะครับ รู้ใช่ไหมครับพิธียิ่งใหญ่มากนะครับ ลายนามเกจิอาจารย์ที่มาร่วมปลุกเสกทั่วฟ้าเมืองไทย ท่านจะเอาองค์ไหนล่ะ ที่มีชื่อเสียงมากันเกือบหมด ที่ยังมี อ่า เขาเรียกไง มีช่วงชีวิตอยู่ในณขณะนั้นนะครับถามพ่อเงินมาไหมพ่อเงินดานยายหอมมาอยู่แล้วครับ หลวงพ่อโกยวัดโฆสิตารามมาอยู่แล้วครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค มาครับ นะฮะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นะ โอ้ผมบอกเลย มากมายไม่ว่าจะเป็นเกจิอาจารย์ท่านไหน ที่อยู่ในยุคนั้นมาเกือบหมดนะฮะถึงได้ รับสมญานามว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่รองจากยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ แล้วดูเนื้อผงเก่าเห็นไหมเนี่ย นี่ขนาดปีศูนย์หกนะ เออนี่ขนาดปีศูนย์หกนะท่านเนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ย เขาจะขึ้นเป็นเม็ดผดให้เห็นเลยนะว่า พระเก่าถึงยุค นะ แต่ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะว่า ทำไมคนถึงไปให้โฟกัสกับความสำคัญกับพิมพ์หลวงปู่ทวด นะฮะจนหลายๆท่านหลงลืมพระพิมพ์นี้ไปแล้วนะว่า ออกในพิธีเดียวกัน พระนะผมจะบอกพี่ๆให้นะ ถ้าอยู่ในพิธีเดียวกันความศักดิ์สิทธิ์เท่ากันหมด เท่ากันหมดครับไม่มีไม่มีองค์ไหน พุทธคุณมากกว่าพลังมากกว่าไม่ใช่นะ เออ ราคา เล่นไปตามค่าความนิยม แต่ความศักดิ์สิทธิ์ของพุทธคุณในพระเครื่อง เหมือนกันทุกประการ นะฮะ บางคน ชอบเล่นพระเสกเดี่ยว ออกวัดท่าน ต้องสำรวจเงินในกระเป๋าก่อนนะครับว่ามีเท่าไหร่ นะฮะ สำรวจก่อนนะครับ อ่ะ อ่ะสมมุติท่านศรัทธาหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคโหย นะครับอยากได้พระหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค มาไว้บูชานะครับ มีกี่แสนครับในกระเป๋า พี่พี่มีกี่แสนเลย นะครับเพราะพระหลวงพ่อพรหมเป็นแสนทั้งนั้นนะฮะ แต่ถ้าอยากได้พระที่มีพุทธคุณของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปลุกเสกเหมือนกัน อยู่ในพิธีเหมือนกันผมแนะนำวัดประสาทคือทางเลือก เพราะพระวัดประสาทเต็มที่ก็คือหลักพัน นะเต็มที่ก็คือหลักพันถ้าไม่นับพิมพ์ของหลวงปู่ทวดนะเออ ซึ่งไปหลักหมื่นแล้วนะฮะ อืม ผมเลยบอกพี่ๆไงว่า อยู่ที่เราเลือกจะใช้นะเลือกจะใช้พระแบบไหน นะครับอ่ะ นี่แล้วนะประจวนบอกแล้วนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเมฆสาธุพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ